ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆไปทำน้ำยาไล่แมลงกับหนอนนะคะ ที่ชอบมากัดกินพืชผักของเรานะคะ และทำความเสียหายให้กับต้นพืชของเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัสดุของเราก่อนนะคะ วัสดุของเราก็จะมีแค่สองอย่างค่ะ ก็คือยาเส้นหรือยาฉุนนะคะ แล้วก็ บอระเพ็ดค่ะ ในบอระเพ็ดก็จะมีรสชาติที่ขมสามารถไล่และป้องกันแมลงที่จะมากัดกินต้นพืชของเราได้นะคะ ส่วนยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ ก็จะมีกลิ่นไหม้และก็จะมีกลิ่นรุนแรงสำหรับ ไล่และป้องกันศัตรูพืชอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าอีกนะคะ เราก็จะมาลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะนำยาเส้นประมาณหนึ่งกำมือหรือหนึ่งซองค่ะ ใส่ไปในน้ำเลยนะคะ น้ำก็ประมาณแก้วหนึ่งค่ะ เพื่อนๆก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสักสามร้อยมิลได้ค่ะ ใส่แช่ไปเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราจะเอาบอระเพ็ดนะคะ หั่นค่ะ หั่นแล้วก็ผสมไปในแก้วนี้เลยค่ะ ก็จะใช้ไม่เยอะค่ะยายแมวก็จะหั่นเลยค่ะ ในบอระเพ็ดก็จะมีความขมนะคะ สามารถขับไล่และป้องกันศัตรูพืชได้ค่ะ เวลาที่จะให้เด็กๆเลิกนมก็มักจะเอาบอระเพ็ดเนี่ยค่ะ ไปป้ายจุกนมให้เด็กๆ เด็กๆได้รสชาติขมก็จะเบื่อนมไปเองค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราใส่ไปเลยค่ะ กดลงไปให้จมเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว เราจะต้องหมักเขาไว้หนึ่งคืนนะคะ ถึงจะนำมาใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ยายแมวได้หมักผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งคืน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ สีก็จะเป็นสีเข้มๆอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปฉีดพ่น เราจะต้องกรองก่อนนะคะ ยายแมวก็จะนำมากรองใช้ โดยใช้ผ้าขาวบางในการกรองค่ะ เพื่อกันกากของยาฉุนยาเส้นนะคะ จะไปอุดตันของหัวฉีดพ่นของเราค่ะ กรองเลยค่ะ ส่วนกากเนี่ยเรานำไปไว้ที่โคนต้นพืชหรือต้นไม้ของเราได้นะคะ เพื่อกันมดกันแมลงค่ะ ค่ะหลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะคะ จะมียาฉุนที่ผสมกับบอระเพ็ดนะคะ เราก็จะนำมาผสมกับน้ำเปล่านะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็ผสมน้ำหมักที่เราหมักไว้แก้วหนึ่งเลยค่ะ เราจะใส่ไปเลยค่ะ ค่ะปิดฝาเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราเขย่าให้ทั้งสองตัว ทั้งน้ำหมักแล้วก็ น้ำเปล่าเข้ากันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราไปฉีดพ่นเพื่อป้องกันหนอนและแมลงที่มากัดกินต้นพืชของเราเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างใบกะเพรางามๆเราก็ฉีดป้องกันและรักษาไปในตัวเลยนะคะ ป้องกันแมลงและหนอนที่จะมากัดกินนะคะเพื่อนๆค่ะ งามมากเลยค่ะกำลังแตกใหม่กันเลยค่ะเนี่ย ฉีดพ่นไปให้ทั่วเลยนะคะสำหรับน้ำหมักตัวนี้เป็นสูตรเย็นเราสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างก็ฉีดได้ ถ้าไม่ว่างเราก็เว้นไปก็ได้ค่ะ ค่ะ อย่างต้นมะเขือพวงนี่นะคะ ดูใบสิคะเพื่อนๆ โดนแมลงกัดกินใบโหว่ใบแหว่งค่ะ เราก็ฉีดพ่นไปเลยนะคะกำลังจะติดลูกติดผลให้เรากินค่ะ ฉีดพ่นไปให้ทั่วๆนะคะ เพื่อรักษาและป้องกันค่ะ ค่ะ อย่างต้นพริกนี่กำลังจะเกิดโรคเราก็ฉีดพ่นไปเลยนะคะ เพื่อรักษาและป้องกันไว้ก่อนค่ะ เขาจะได้มีผลผลิตให้เรากินค่ะ มะนาวก็ฉีดพ่นได้นะคะ เพื่อป้องกันแมลงมากัดกินค่ะ ใบเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ค่ะ อย่างต้นยี่หร่ากำลังงามๆเลยนะคะ เริ่มมีแมลงมากัดกินใบเริ่มไหม้แล้วนะคะ ฉีดพ่นไปให้ทั่วๆเลยค่ะ น้ำยาตัวนี้สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันนะคะ ว่างตอนไหนมีเวลาตอนไหนก็ฉีดตอนนั้นได้เลยค่ะ ค่ะ อย่างดอกไม้เราก็ฉีดพ่นและป้องกันแมลงหนอนได้นะคะ ฉีดพ่นไปให้ทั่วๆเลยค่ะ เพราะน้ำยาตัวนี้เป็นสูตรเย็นนะคะ สามารถฉีดได้ทุกวันค่ะ อย่างพริกดกๆอย่างนี้ก็ฉีดพ่นได้นะคะ เพื่อป้องกันแมลงค่ะ ใบก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆ ดกเต็มต้นเลยค่ะพริกต้นนี้นะคะ ฉีดพ่นไปให้ทั่วๆเลยค่ะ สำหรับคลิปน้ำยาฉุนหรือยาเส้นกับบอระเพ็ดนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดกจริงๆเลยค่ะ